งั้นแล้วคุณผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องน้ำน้อยลองพิจารณาตามนี้ดูว่าเราออกกำลังกายมากเกินไปไหมหรือเราทำงานงานของเราเกี่ยวกับการใช้พลังงานมากๆ ถูกไหมครับมีลูกศิษย์อาจารย์ทำงานเกี่ยวกับรถเครนรถยกแล้วก็ต้องใช้พลังงานมากเขาบอกว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันหนึ่งทุ่มสองทุ่มเขาเหนื่อยมากคือเหงื่อออกตลอดทำไมเขาน้ำน้อยทั้งที่เขาแข็งแรงมากๆเลยแล้วก็ไม่ดูดบุหรี่ถูกไหมครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุรานี่เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งเป็นไปได้ซึ่งเขาใช้พลังงานมากเกินไปนั่นเองวิธีการแก้ไขถูกไหมครับก็รู้กันอยู่คือเราหยุดพักบ้างคนที่ทำงานใช้แรงงานใช้พลังงานเยอะเราต้องมีเวลาพักผ่อนบ้างเราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ให้เพิ่มขึ้นอีกถูกไหมครับแล้วต้องดื่มน้ำให้เยอะๆระหว่างวัน เพราะเราจะลืมดื่มน้ำแล้วเราก็เหงื่อออกตลอดนี่ถูกไหมครับดังนั้นแล้ว คนที่จะดูแลตัวเองผู้ชายนะครับควรจะออกกำลังกายอย่าหนักเกินไปเอาพอเหมาะกับตัวเองแล้วก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายหนักขนาดไหนอาหารต้องกินให้เยอะเท่านั้นอย่างนั้นแล้วมันไม่พอถูกไหมครับ น้ำห้ามลืมดื่มระหว่างวันยิ่งออกกำลังกายมากทุกวันแล้วเยอะต้องดื่มน้ำให้เยอะขึ้นอีกน้ำดื่มไปเถอะครับไม่เป็นไรระหว่างวันดื่มไปเรื่อยๆแล้วก็การพักผ่อนก็นอนให้เต็มที่ยิ่งใช้ร่างกายเรามากออกกำลังกายเยอะหรือทำงานหนักก็ต้องยิ่งนอนเยอะเพื่อพักผ่อนถูกไหมครับนี่เบสิกแค่นี้เองดังนั้นพิจารณาตัวของคุณเองแล้วดูปริมาณน้ำของคุณว่าคุณพอใจไหมแล้วปรับสภาพนะครับชีวิตคุณเองแล้วน้ำคุณก็จะเพิ่มขึ้นหรือว่าเป็นปริมาณที่คุณต้องการนั่นเองโอเคนะครับครับสวัสดีครับ